เปิดกล้องยัง <laughs> ตากล้องลืมเปิดกล้องเขินพี่กัฟไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการชูใจแฟนสแนปนะคะ
วันนี้แขกรับเชิญเป็นใครคะ
พี่กัฟค่ะ
เย
สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกัฟคณาวุฒินะครับ วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญครับมาเป็นแบบให้น้องชูใจครับ
ใช่ค่ะเรียกว่าเป็นแขกรับเชิญคนแรก
<laughs>
ของรายการวันนี้จะพาพี่กัฟถ่ายอะไรคะ
คนแรก วันนี้ตามใจช่างภาพเลยครับผม
ได้ค่ะเราไปเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะไปเอาตรงนี้มาตรงนี้
ก็ได้ครับ <laughs>
ต
ตรงไหนดีครับช่าง
ต้องประตูก่อนละกัน
รงประตูตรงสีแดงนะคะ
ประตูไหนครับช่างเอานิ่งหรือยิ้มยิ้มครับ
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยโอเคครับ
เอาตรงไหนอีกคะ
อืม
ยังไงดีครับช่าง
รู้สึกยังไงบ้างคะมาเป็นนายแบบ
โอ้ดีใจครับผมเพราะว่าผมเคยให้น้องชูใจถ่ายรูปแล้วด้วยก่อนหน้านี้ก็ภาพออกมาสวยมากๆในรูปโปรไฟล์ IG ผมนะครับทุกคนจะเห็นท่านี้นะครับรูปนั้นคือรูปที่น้องชูใจถ่ายนะครับผม สุดยอดมาก
ไปตรงไหนอีกคะตรงเปียโนไหม
นะครับ
เอาเป็นพี่กัฟเล่นเปียโนไหม
อ่า
เอาแบบใกล้ๆรูปหนึ่งไหม เอาตรงไหนอีกคะตรงนี้ไหมดูอันนี้ตะกล้อง
ดีไหมครับ
นี่ทางเดินแล้วก็ให้พี่กัฟหันหลังไหม
ตรงนี้ไหม ยังไงครับหันหลังใช่ไหมครับ
เปิดกล้องยัง <laughs> ตากล้องลืมเปิดกล้อง ต่อไปตรงไหนต่อคะ
ตรงข้างนอกก็ได้ค่ะ
ตรงข้างนอกนะคะไปเชิญนำค่ะ
ไหนครับ เชิญครับ
โอเค เอาตรงไหนอีกไหมคะ
ไหนครับช่าง
ตรงนี้คือมุมโปรดนะคะใครมาแล้วต้องถ่าย
นี่ ยืนหรือนั่งครับผม
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยครับโอเคยืนหนึ่งนั่งหนึ่งนะ
ดู
หันไหน
ก็ได้
หนึ่งสอง แม่มันกดไม่ออกอ่ะ
อ้าว เพราะว่ามันน่าจะไกลเกินหนูต้องไปใกล้อีกนิดนึง ดูอันนี้แบบ close up รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเป็นนายแบบให้ชูใจคะ
ก็รู้สึกสนุกครับวันนี้ก็เห็นน้องถ่ายรูปมาตั้งก่อนหน้านี้ก็เคยแบบมีโอกาสให้น้องถ่ายมาแล้วครับผมก็เห็นว่าน้องมีฝีมือนะครับมีฝีมือในการถ่ายรูปสำหรับอายุแค่นี้ถือว่าถ่ายออกมาได้ดีมากๆวันนี้ก็เลย อยากมาเป็นแบบให้อีกรอบครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะชูใจที่มีพี่กัฟมาเป็นนายแบบให้
ทำหนูด้วยเหรอ
ใช่ใช่ทำหนูด้วย รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ ตื่นเต้นค่ะ
เขินพี่กัฟไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะแต่แบบตัวเกร็งมาก
ไม่เคย <laughs>
วันนี้ก็ขอบคุณพี่กัฟนะคะ ที่มาเป็นนายแบบให้ชูใจนะคะ
ยินดีมากๆครับ
อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด
กระดิ่ง
กระดิ่งกิ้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 งช่องชูใจ ฟิล์มสแนปด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
เย้ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องชูใจฟิล์มsnap ใช่ไหมครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย